พักกลางวันว่าซั้น มาหาอะไรทานค่ะเที่ยง นี่ก็ ซื้อข้าวโพดค่ะ ซื้อข้าวโพดซื้ออ่าชามะนาว ร้อนมากเลยพี่ๆเพื่อนๆ ซื้อข้าวโพด กินข้าวโพดค่ะวันนี้ <laughs> อันนี้เป็นอะไรอ่ะอันนี้เป็นอ่า สับปะรดค่ะ ไปนะเพิ่น แล้วก็ อันนี้อ่า เป็นอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ ชมพู่ค่ะชมพู่ ชมพู่นะคะ รู้ไหมเมื่อกี้หวัดดีค่ะคุณชูศรี หวัดดีนะคะ เมื่อกี้ไปกิน ก๋วยจั๊บชามแรก ไม่อิ่ม ล่อขนมจีนอีกจานหนึ่งค่ะ กินเก่งไหมคะแล้วก็ ต่อด้วย ผลไม้ แล้วก็ ชามะนาวค่ะ ตั้งแต่เช้าเพิ่งไม่ใช่ตั้งแต่เช้าเพิ่งกินหรอกเมื่อเช้ากินหน่อยนึงไปซื้อเอ่อไปซื้อแกงไตปลาที่เซเว่นอีเลฟเว่นเนาะค่ะ แล้วก็อุ่น เย็นชื่นใจ กินอะไรก่อนดีอ่ะ กินสับปะรดก่อนมันก็ กลัวมันจะ กลัวมันจะเปรี้ยวกินอย่างอื่น สับปะรด <laughs> มากินด้วยกันค่ะทุกคน ยังอยู่โรงพยาบาลค่ะยังอยู่โรงพยาบาล ยังอยู่โรงพยาบาลเลย ไม่รู้ว่าจะได้ออกช่วงไหนนะคะคงเป็นเอ่อบ่ายๆเย็นๆน่ะค่ะ กินสับปะรดทีหลังใช่ไหมคะ เดี๋ยวกินข้าวโพดก่อน ข้าวโพดข้าวเหนียวหรือเปล่าไม่รู้นะ สีนี้ ถามเขาเขาบอกว่าไม่แก่ มาค่ะทุกคน ร้อนร้อนมาก ทางโน้นร้อนไหมคะทุกคน เขามาขายหน้าโรงพยาบาลค่ะข้างๆโรงพยาบาล
ที่โรงงานในบ้าน แล้วส่งยามียา
อืมข้าวโพดแข็ง ต้องต้มอีกหน่อยหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้เป็นเป็นศาลาประชุม นะ ศาลาประชุม แล้วก็มานั่ง นั่งอยู่ที่ร่ม อ่าทางโน้นเอ่อเป็นร้านค้านะคะ โน่นค่ะเป็นร้านค้า เป็นร้านค้ารถซาเล้งทั้งนั้นเลยนะคะ มีอยู่กี่ร้าน หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดร้าน แต่กับข้าวอร่อยอะ อร่อย เอ่อ ก๋วยจั๊บก็อร่อย ราคาก็ ถ้วยละสามสิบบาทจานละสามสิบบาทก็โอเคอยู่ค่ะ ไม่แพง ไม่แพงมาก ค่อยว่าข้าวโพดมันแข็งอะ พ่อใหญ่ก็ดีขึ้นวันนี้กลับบ้านค่ะกลับตอนเย็นเนาะตอนบ่าย ใช่ค่ะ เขาก็ต้มไว้นานแล้วค่ะตั้งแต่เช้าแหละ ตั้งแต่คืนหรือเปล่าไม่รู้นะ มันแข็ง <laughs> แต่ก็กินได้อยู่ <chuckles> มาบ้านเราก็กินทุกอย่างที่อยากค่ะ เพราะว่ากลับไปหาซื้อแบบนี้ไม่ได้เด้ ไม่มีขาย เหมือนกับว่าเขาต้มเขาต้มเอ่อไม่นานอะ <chuckles> ใช่ค่ะ นี่ก็สงสัยเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวแหละ แต่ว่าเขา ต้มอีกสัก สิบ นาทีอะจะดี เหมือนมันยัง อ่า กรุบหน่อย ๆ อะ ร้อนมาก ร้อนไม่รู้จะไปอยู่มุมไหน
ไทย
น้องขาเลาะ สวัสดีค่ะ
เนี่ย ให้เอก
คนตัดต้นไม้เก่งเนาะ
แล้วก็เป็นที่ สองปอน
ต้นไม้ต้นเบ้อเร่อเลย
แล้วก็แม่กับลุงก็
เข้าใจตัดน่ะ เลาะกิ่งข้างบนออกก่อน โอ้โฮ ลมโชยมาเย็นจังเลย อื้อฮือ ข้างโรงบาลนี่ต้นไอ้นี่เยอะมากเลยทุกคน เอ่อ เขาปลูกไอ้เนี่ย สะเดาอะ ดอกเต็มต้นทุกต้นเลย
แม่กับลุงเป็น
ต้นขนุนค่ะพี่นันใช่ไหม?
แบบ
อืม ต้นใหญ่เนาะ
แล้วพอมาก็
โค่นทำไมอะ โค่นทำไมน้องขาเลาะ มัน มันตายหรือว่ามันยังไง? มันไม่มีลูกเหรอ? สะเดาขมใช่ไหม เยอะ เยอะมากเลย
มีพามา
อืม มันบ่มีหน่วย เป็นบางปีหรือเปล่า? หรือว่าไม่มีหน่วยซุปี
ต้องสู้ ทำอะไรกินไม่ได้
แต่วันนี้คนไม่ค่อยเยอะวันจันทร์ เออ วันไหนคะ วันไหนนะ คลิปเมื่อไหร่ คลิปเมื่อไหร่น้องกวางเปิดหน้า
โอ้ต้องข้าวกันด้วย
ส่วนมากอ่ะ นันจะไม่ค่อยได้นั่งดูนะคะ แต่ถ้าเป็นคลิปเมื่อวานนี้ ยังไม่ได้ไปดูค่ะ สวยขาวค่ะ พี่เดวาซัน <chuckles> เดี๋ยวต้องไปดูละ แต่ก็เคยเห็นที่ว่าขายทุเรียนใช่ไหมคะ ที่ว่ารถทุเรียนมารับที่บ้านน่ะ ที่ว่าขนทุเรียนขึ้นรถน่ะ น้องกวางอายุเท่าไหร่คะคุณชูศรี อ๋อ คลิปเมื่อคืนนี้ ยังไม่ได้ไปค่ะ <chuckles> สวยไปหมดใช่ไหม <chuckles> วันนี้ขาเลาะ <chuckles> อ๋อ เป็นธรรมดาค่ะ คุณชูศรี เป็นธรรมดาค่ะ ขนาดนันว่านันสูงแล้วนะ ลูกนันยังมีเตี้ยนะ คนโตเตี้ย เตี้ยไปทาง เอ่อ ทางไหนอะ ทางย่า ทางแม่ของนัน เพราะว่าแม่เป็นคนเตี้ย พ่อเป็นคนสูง
ถ้าเราถึงว่า
แต่พ่อเขาก็สูงนะ
มันค่า
พ่อเด็กอะนะ
ถามว่า
สูงโปร่ง <chuckles>
แต่เราที่แล้วเรา
สวยไปหมดค่ะ
แต่มันไม่สูงนั่งตัว
มานั่งนี้ยังไม่ค่อยร้อนเท่า อ่า ถ้านั่งในโรงบาลมันไม่มีพัดลมร้อนมาก
โทรศัพท์ อ่าเดี๋ยวคุณ
ร้อยห้าสิบแปด ใช่ไหมคะ <chuckles> พี่สูงร้อย เอ่อ ร้อยห้าสิบหก ร้อยหกสิบห้า ร้อยหกสิบห้า ลูกพี่กับ ลูกพี่คน คนที่สองกับคนเล็กอะ สูง สูงร้อย ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบกว่า เพราะว่าเขาไปโตที่โน่นเนาะ เขาไปยืด ได้ช็อกโกแลต ได้ความเย็นก็ มันก็เลยยืด <chuckles> น้องกวางอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ตอนนี้เรียน มหาลัย ปีที่สาม มหาลัย ธุรกิจบัณฑิต สุดยอดเลยค่ะ จัดไปค่ะ ธุรกิจค้าขาย สวนทุเรียน เอ่อ มังคุด อนาคตข้างหน้า เปิด เซเว่นอีเลฟเว่น ค่ะ <laughs> เปิด เซเว่นอีเลฟเว่น เปิดมินิมาร์ทเล็กๆ ขายของแบบมีแอร์ สบายเลยค่ะ เนี่ย ข้าวโพดน่ะเม็ดมันใหญ่อะ เม็ดมันใหญ่เหมือน เหมือนน้ำนมมันยังไม่สุกอะ มัน มันมีกลิ่นดิบของข้าวโพดอยู่
ตามเข้าไปแล้ว
เห็นไหมมันยังใสอยู่ มันยังใสไม่เต็มที่ <chuckles> กิน <chuckles> กินมากเดี๋ยวไป ไปตดที่โรงพยาบาล <laughs> กินมากเดี๋ยวไปตด <chuckles> พอค่ะ อ่ะหนู ไอตัวนี้ ไอตัวแดง อ่ะ ข้าวโพด เอายิง ยิงไม่กินอีก อื้อหือ เดินหนี ยิงไม่กินข้าวโพดว่าสั้น อยากซื้อแกงไตปลาไปกินที่บ้านอะ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับบ้าน วันนี้หมอก็มองหาแล้วล่ะ กลับไปเอาเสื้อผ้าก็โทรตามสามรอบ ตึกชาย ตึกชายอยู่นู่น เลยต้นดอกไม้ไปนู่นน่ะ ต้นไม้สูงสูงสีสีเขียวๆอะค่ะ ถ้าเดินไม่เข้าตึกนะ ร้อนมากเลยต้องเดินเดินเข้าเดินเข้าตึกไอ้ไอ้นี่เอ่อ เอ่ออะไรอะไอ้ฉุกเฉิน พอเดินเข้าตึกไปมันก็จะเดินไปทะลุโน่นเลย ไม่ต้องเดินตากแดด ไปค่ะ คุณชูศรีน้องขาเลาะ พี่ลงละ ไปหาตาละ ออกมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยเนี่ยเพราะว่ากินข้าวด้วย กินก๋วยเตี๋ยวกับกับเอ้ยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บกับขนมจีน อย่างละถ้วย <laughs> คุณยายเทพสวัสดีค่ะ
ส่วนนั้น
<laughs> เอางั้นให้ให้คุณยายเทพสามนาทีให้มันพอยี่สิบ
บอกว่า
<laughs> ให้มันพอยี่สิบ มาค่ะมาค่ะมากินไอ้นี่ กินผลไม้ด้วยกัน กินข้าวโพดไปแล้ว ตอนนี้ก็จะมากินอ่าอะไรอ่ะ อ่าอะไรอ่ะ ชมพู่
ตอนนี้
หวานฝาด
กินอะไรใส่ของแป้ง
เหมือนไม่สดอ่ะ
แป้งแป้งนั้น
ใครถูกหวยมั่งยกมือขึ้น อยู่กับพี่จีนค่ะ <laughs> หมดไปสิบสามใบหวย ไม่ถูกเลย <laughs> คุยกันนะคะ คุยกัน ยี่สิบนาทีลงค่ะ พอ
แล้วสั่ง ขึ้นมาเลย เราจะสั่ง ข่าวก็เป็นข่าวเป็น เป็นเกือบเยอะ
สวัสดีค่ะน้องกวาง
ไม่บอกเลย แล้วว่าถ้าไม่
อืม
ทำเรื่องได้
อิ่ม
แล้วหลัง บัตรอสมก็ที่เดียวกัน
มาก
ก็อยู่ก็เป็น เรา
ไปค่ะทุกคน ไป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  ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณคุณยายเทพ ขอบคุณน้องขาเลาะ คุณชูศรีน้องกวาง แล้วก็ทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ต้องกิน
ไปนะคะ
บอกเหมือนกัน
Thank you to everyone
แล้วจบ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
เรื่องมันจะ